ไซส์1ปีเป็นยังไงประมาณนี้นะครับ อันนี้คือไซส์1ปีไซส์ไข่ไก่นะตัวแม่พันธุ์ตัวหนึ่งนี่ออกลูกได้ประมาณ150ตัวเลยทีเดียว ออกลูกได้เยอะมากท่านผู้ชมนี่นะครับใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆแบบเนี้ยเนื้อเต็มๆเลยเนี่ยเนื้อน้ำๆเลยท่านผู้ชมนี่เลยแบบนี้เลยเนี่ยอันนี้คือหอยขมที่ไม่ขมนะครับเป็นหอยขมที่กรุบกรอบรสชาติเหมือนปลาหมึกนะท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับที่อยากจะเอาไปเลี้ยงนะอยู่ที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยนะครับตรงไหนที่มีน้ำจืดเป็นแหล่งน้ำจืดได้เลยท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ในบ่อมันเป็นบ่อดินนะบ่อดินความลึกก็ประมาณนี้ครับความลึกประมาณเอวนะประมาณเอวเลยความลึกอยู่ประมาณนี้พอนะเหมาะสมที่สุดในการเลี้ยงหอยขมยักษ์รัตนะตอนนี้นะครับเราเปิดรับลูกฟาร์มนะลูกฟาร์มก็คือเป็น contract farming นะครับเข้าร่วมโครงการนี้นะครับ25ใบแดงนะครับ 2,500 ได้อะไรบ้างท่านจะได้แม่พันธุ์เนี่ย25 ตัวเลยพร้อมกับสัญญารับซื้อหอยคืนนะครับจากสวนเกษตรนานาพันธุ์โดยตรงท่านผู้ชมเราเป็นบริษัทนะครับเป็นสวนที่ทำเรื่องนี้จริงๆจังๆมากและตอนนี้เรามีออเดอร์ทั้งประเทศไทยเนี่ยเยอะมากนะครับ เราผลิตไม่ทันจริงๆนะครับตอนนี้ก็ออเดอร์จากทางเวียดนามเนี่ยเดือนหนึ่ง 2-3,000 กิโลเอาแค่ในประเทศไทยก็ไม่พอแล้ว 2-3,000 กิโลเนี่ยยังไม่ต้องพูดถึงตลาดเวียดนามยังไม่ต้องพูดถึงตลาดสปป.ลาวนะครับยังมีตลาดมาเลเซียอีกทุกประเทศในอาเซียนท่านผู้ชมเขาบริโภคหอยขมทั้งนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องว่าจะประสบความสำเร็จไหมเอาไปเลี้ยงแล้วมันจะตายเอาไปเลี้ยงแล้วมันจะไม่รอดไม่มีทางท่านผู้ชมเพราะว่าเราเลี้ยงรอดท่านก็ต้องเลี้ยงรอดนี่แหละการที่เป็น contract farming กันก็คือเราต้องการเนื้อหอยเนี่ยเราต้องการหอย
ตอนนี้อยู่จังหวัดไหนคะ และพาราเท่าไหร่คะ
ตอนนี้นะครับตอนนี้ท่านจะเอาแบบ contract farming ไหมหรือจะเอาแบบธรรมดาถ้าธรรมดาตอนนี้สั่งได้เลยนะเอาไปทดสอบก่อนเอาไปทดลองก่อนนะครับก่อนที่จะ ลงมือจริงๆท่านผู้ชม นี่เลยนะ อันนี้ก็คือหอย 4-6 เดือนนะครับ 4-6 เดือนตัวนี้พาราเนี่ย80เท่านั้นท่านผู้ชม80เท่านั้นนะครับนี่นะต่อตัวนะและตัวหนึ่งถามว่าคุ้มค่าไหมตัวหนึ่งออกลูกได้เป็น100ตัวแม่พันธุ์ตัวหนึ่งนะออกลูกได้เป็น100ตัวเลยทีเดียวและส่วนอีกไซส์หนึ่งท่านผู้ชมเห็นไหมมันต่างกันชัดเจนนะครับส่วนไซส์นี้นะครับไซส์นี้ก็คือเป็นไซส์หอยอายุ1ปีไซส์ใหญ่เท่าไข่ไก่นะครับ ตัวนี้เนี่ยพารานะครับ120ท่านผู้ชมและดูซิว่ามันต่างกันจริงไหมต่างกันนะครับต่างกันชัดเจนไอตัวนี้80ไอตัวนี้120นะครับแต่ถามว่าความคุ้มค่านี่เหมือนกันไม่ได้ต่างกันเพราะอะไร แต่ตัวนี้มันอลังการกว่าแค่นั้นเองถ้าใครสั่งชุดนี้รุ่นนี้ไปนะโชว์ได้ใครเดินมาดูบ้านเราก็โชว์ได้เลย